ยกที่สองครับ ดูสาวงามของอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ดูสาวงามของอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ ป้าจับเข้ารวบล็อกเกาะเลยครับทีมงานของสิทธิ์แม่พิมพ์กลาวเหว่าเสียบซ้ายอีกแล้วครับ ป้าเสียบซ้ายแล้วแทงคาเลยครับ ทีมงานของกระเหว่าสิทธิ์แม่พิมพ์ แต่ดูจังหวะทีมงานของน้องไม้ครับ น้องไม้ ต้องใจโหดแล้วครับ จะออกแข้งถอกเท้าขมัดเอายังไงว่าไปเลยครับน้องไม้ สอประสาทพรครับ จะเล่นแข้งดูยังไงจะออกซ้ายหรือขวาครับ น้องไม้ถ้าแส่จองอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องขยันแล้วครับ ไม่ใช่คาถาพระยอมจะออกแน่ต้องขยันให้เหงื่อออกตามคุ้มขนป้าดูครับเสียบซ้ายสองแล้วครับ ทีมงานของกลาวาสิทธิ์แม่พิมพ์ ป้าเป็นการออกแข้งเซิร์ฟเซิร์ฟ เซิร์ฟเซิร์ฟป้าจนเงินสองเอาใบหน้าสะออนสะออนครับ ทีมงานของน้องไม้สอประสาทพรครับ น้องไม้เคยจำได้เคยแล้ว ยกที่สองเขาต่อยกันแค่สามยกน้องไม้ จับรวบล็อกก่อนล็อกยังไงเสียบได้เสียบเลยครับ แยกครับแยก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  เพื่อจะเปิดเกมไปเลยน้องไม้สอประสาทพรเร็วถ้ายืนจังหวะที่ห่างกันเกินสองเมตรแล้วจังหวะมันจะออกยังไงครับ น้องไม้กาวเอาป้าดูครับโยนเข่าซ้ายสองจับรวบล็อกคอล็อกเหมือนเดิม เหมือนเดิม แม่เกมครับเกมครับ เกมของน้องไม้ แม่พะวงไปด้วยครับจังหวะที่จะออกเข่าขาขมัดแต่ประวงทางด้านของเสียงผู้เลี้ยงกันว่าจะออกซ้ายออกเข่าหรือขวาดีครับแม่ดูครับแยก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  โอ้โหถ้าเรียกบ่อยนี่จะเป็นภาวะพะวงหรือเปล่าครับน้องไม้สอประสาทพร ถ้าฟังเสียงพี่เลี้ยงเรียกเมื่อบ่อยๆนี่จะเป็นเสียงเสียงวิตกกังวลหรือเปล่าครับ โอ้โหโดนทีบอีกแล้วครับ โดนทีบอีกแล้วครับ ต้องไล่ออกแข้งขวาเลยครับเร็ว มาขึ้นเวียงสองเข้าเรียบล็อกมาเสียบตั้งกำแพงบังหมดยก หมดยก